ส่วนช่วงนี้จะพาไปติดตามอีกหนึ่งข่าวค่ะเชื่อแน่ว่าอาจจะสะเทือนใจใครหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่อยากจะมีลูกหรือว่าคนที่รักเด็ก
อืม ค่ะ อืม
หรือว่าคนที่ไม่ชอบให้เห็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาไปพบเด็กทารกเพศชายค่ะเป็นทารกเพศชายแรกเกิดเลยนะคะถูกนำไปทุ่มไว้ในถังยะชาวบ้านเนี่ยช่วยกันเอาออกมาก่อนที่กู้ภัยจะเร่งช่วยชีวิตแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ค่ะขณะที่ตำรวจก็เร่งตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อจะตามหาผู้ก่อเหตุยังไม่แน่ชัดว่าแม่เนี่ยเป็นคนไทยหรือว่าแรงงานต่างดาวค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างสงขลารวมใจกำลังเร่งเข้าไปช่วยเหลือเด็กทารกที่ถูกนำไปทุ่มไว้ในถังยะโดยชาวบ้านเนี่ยได้นำเด็กทารกมานอนรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยบริเวณพื้นโรงจอดรถของโรงงานโดยมีซอบปุ๋ยสีขาวเนี่ยคลุมตัวเด็กทารกอยู่จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้นำซอบปุ๋ยออกแล้วก็พบว่าสภาพตัวเด็กเนี่ยเริ่มจะข้าวซีดแล้วก็ริมฝีปากก็เริ่มม่วงแล้วนะคะ
อืม
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวเด็กทารกขึ้นรถฉุกเฉินเพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะได้นำอุปกรณ์ช่วยหายใจเพื่อจะช่วยอัดอากาศออกซิเจนเข้าสู่ปอดแต่ในเวลาต่อมาผู้สื่อข่าวก็ได้รับรายงานว่าเด็กทารกที่ถูกนำมาทุ่มเนี่ยได้เสียชีวิตแล้วระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะโดยผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างสงขลารวมใจรับแจ้งพบเด็กทารกแรกเกิดถูกนำไปทุ่มไว้ในถังยะบริเวณด้านหน้าโรงงานแปรรูปอาหารสัตว์ถนนกาวเซงจะนะตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาหลังรับแจ้งค่ะได้ประสานร้อยตำรวจโทอัฟฟานชัยบุญมาร้อยเวรสภ.เมืองสงขลาพร้อมกับชุดสืบสวนสภ.เมืองสงขลาแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดสงขลาเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
เหตุเกิดเหตุบริเวณโรงจอดรถของโรงงานนะคะชาวบ้านก็ได้นำเด็กทารกนำมานอนที่พื้นค่ะโดยมีซอบปุ๋ยสีขาวคลุมโยเบื้องต้นนะคะก็พบเป็นเด็กทารกเพศชายพึ่งคลอดนี่แหละซึ่งมีสายสะดือนิติดอยู่ค่ะนอนหายใจรวยรินจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้นำตัวเด็กเนี่ยไปที่รถฉุกเฉินเพื่อทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแคบส่งตัวส่งโรงพยาบาลสงขลาก็โยนะคะเพื่อรักษาตัวอย่างเร่งด่วนจากการตรวจสอบบริเวณโดยรอบค่ะก็พบซอบปุ๋ยสีขาวสองใบถุงพลาสติกไซส์หนึ่งใบเสื้อยืดสีดำหนึ่งตัวแล้วก็ผ้าถุงหนึ่งตัวค่ะจากการสอบถามชาวบ้านก็ได้เล่าให้ฟังว่าคนที่พบเด็กคนแรกเนี่ยเป็นคนห้าของเก่าเขาก็ได้มีการมาคุยเนี่ยเพื่อห้าของเก่าแล้วก็ได้เห็นซอบปุ๋ยเนี่ยว่างอยู่ในถังหญ้าค่ะจากนั้นคนห้าของเก่าก็ได้เปิดเล่แล้วก็ได้กินข้าวเลือดก็เลยได้ยกซอบเนี่ยลงมานะคะจากนั้นค่ะคนห้าของเก่าก็เลยได้เปิดเล่แล้วก็เห็นว่าตัวเด็กเนี่ยถูกห่อด้วยเสื้อยืดสีดำเอาไว้แล้วก็ผ้าถุงห่อตัวเด็กอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีถุงหิ้วห่ออีกทีหนึ่ง
อืม
ก็เลยได้นำเด็กเนี่ยออกมาวางเทพื้นเทโรงจอดรถแล้วก็พบว่าเด็กเนี่ยยังหายใจอยู่แต่ว่าแผ่วเบาหมาค่ะก่อนคนเก็บของเก่าเนี่ยจะวิ่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่รปภของโรงงานแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบค่ะทางด้านพันตำรวจเอกจำลองสุวรรณลักษณ์นะผู้กำกับการสภ.
เมืองสงขลาก็ได้เปิดเผยค่ะว่าขณะนี้เนี่ยได้สั่งการให้ชุดสืบสวนค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบเก็บพยานหลักฐานต่างๆนะพร้อมกับตรวจสอบกล้องวงจรปิดของบุคคลค่ะเทนำเด็กนะมาทิ้งเนี่ยเพื่อซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าเป็นคนไทยหรือว่าแรงงานต่างดาวค่ะ
อืม
ยังคงให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยทำงานก่อนเพื่อจะหาตัวแม่ของเด็กต่อไปนั่นเองค่ะ